สวัสดีค่ะ Mana Garden ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำพืชสมุนไพรนะคะ ชื่อว่ามะระขี้นกค่ะ เป็นพืชสมุนไพรที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในสวนของเรานะคะ เหตุผลที่ชื่อว่ามะระขี้นกก็เพราะว่านกเนี่ยชอบกินเมล็ดของมัน แล้วก็จะไปถ่ายทั่วสวน ก็จะทำให้มันเนี่ยขยายพันธุ์ไปทั่วเลยค่ะ บางทีก็ขึ้นตามริมรั้ว ขึ้นตามต้นไม้นะคะ เราก็จะปล่อยให้มันขึ้นสูงขึ้นไปนะคะ มะระขี้นกนี้นะคะ เป็นพืชล้มลุก แล้วก็จะมีลักษณะเป็นเถาพันเลื้อยไปตามต้นไม้ตามขอบรั้วนะคะ ใบของมันก็จะมีสีเขียว แล้วก็เป็นหยักๆประเภทบวบนะคะ ดอกของมันสวยงามมากเลยค่ะ เป็นสีเหลืองนวล หรือเราที่เรียกว่าเหลืองดอกบวบค่ะ ส่วนเมล็ดของมันนั้นนะคะ ก็จะเป็นลูกรีรี แล้วก็จะเป็นตาตะปุ่มตะป่ำนะคะ รสชาติของมันจะขมนิดๆ แต่สรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งยอดและผลอ่อนๆของมันเนี่ยรับประทานเป็นอาหารนะคะ มะระขี้นกนี้นะคะ พอออกผลมาถ้าผลแก่จัดนะคะ แล้วสุกก็จะมีสีเหลืองลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นผลที่แก่จัด นะคะ แล้วก็ มันก็จะแตก ให้เห็นเมล็ดสีแดงๆอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ นกก็จะมาจิกกินเมล็ดของมันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปถ่ายทั่วสวนของเรา เป็นการขยายพันธุ์โดยธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดของมะระขี้นกนี้ไปแกงกันค่ะ วันนี้นะคะไปเก็บยอดมะระขี้นกมานะคะ จะแกงยอดมะระขี้นกใส่ปลาย่างค่ะ นี่คือยอดมะระขี้นกนะคะ ที่เราเด็ดเป็นท่อนๆ แล้วก็เอามือเกาะของมันออกบ้างนะคะ อันนี้คือผลของมันนะคะ ก็หั่นแกงด้วยกันได้ค่ะ อันนี้คือปลาย่างที่เราต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วก็แกะเอาก้างออกเอาแต่เนื้อ ส่วนน้ำของมันนั้นนะคะ เราก็ทำเป็นน้ำสต๊อก แล้วก็ เป็นน้ำแกงค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงนะคะ ที่มีกระเทียมพริกหอมหัวแดงแล้วก็กะปิโขลกให้เข้ากัน แล้วก็อย่าลืมนะคะมะเขือเทศนะคะ ใส่ไปด้วยจะทำให้รสชาติของแกงดีขึ้นค่ะ เรามาแกงกันเลยนะคะ น้ำแกงนี้เป็นน้ำต้มปลาย่างนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไป ตามด้วยปลาย่างค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ผลของมันไปด้วยเลยค่ะ ต้มไปนะคะ กะให้มะเขือเทศสุกนะคะ เราถึงจะใส่ผักลงไปค่ะ หลังจากที่มะเขือเทศสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ สุกแล้วล่ะค่ะ หอมน่าทานจังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ รับประทานตอนอุ่นๆร้อนๆนะคะทำให้เจริญอาหาร เพราะความขมของมะระนะคะ ช่วยกระตุ้นน้ำย่อยทำให้เจริญอาหารสำหรับคนที่ไม่ค่อยสบายนะคะ ฟื้นจากการ เจ็บไข้มา รับประทานอาหารไม่อร่อยนะคะ ทานแกงมะระก็จะทำให้เจริญอาหารนะคะ สรรพคุณของมะระขี้นกนี้นะคะ มีเยอะมากโดยเฉพาะผลของมันนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ต้าน โรคมะเร็ง แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือมีสารช่วยชะลอความแก่นะคะ นอกจากนั้นมะระขี้นกนี้ก็ทำให้ รักษาเกี่ยวกับตานะคะ ตาฝ้าฟาง แล้วก็ทำให้เจริญอาหารดับกระหาย นอกจากนั้นนะคะมะระขี้นกนี้ก็ช่วยรักษาโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็ช่วยในการขับเลือดขับประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมาตามปกตินะคะ นอกจากนั้นมะระขี้นกก็ยัง ช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาการปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกนะคะสรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็หามารับประทานนะคะมะระขี้นกผักพื้นบ้าน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mana Garden ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ